สวัสดีครับ ผมนายศุภกฤต หงวนศิริ สาขาการจัดการธุรกิจ วันนี้จะมาสรุปเนื้อหาหลักการตลาด หัวข้อเรื่อง จัดช่องทางการจัดจำหน่าย ความหมายที่ว่าระบบช่องทางการจัดจำหน่ายที่เป็นส่วนหนึ่งของส่วนผสมทางการตลาด กลุ่มของเครื่องมือทางการตลาดที่นำมาใช้ร่วมกันและใช้อย่างสอดคล้องเพื่อบรรลุเป้าหมายทางการตลาด เพื่อเพิ่มพูนมูลค่าให้สินค้าผลิต หรือบริการประกอบ 4 ปัจจัยหลัก คือ ผลิตภัณฑ์ ราคา ช่องทางการจัดจำหน่าย และการส่งเสริมการตลาด ความสำคัญของช่องทางการจัดจำหน่ายมีต่อไปนี้การบริหารธุรกิจในปัจจุบัน 1. ช่วยลดต้นทุนในกิจการ 2. รักษาส่วนแบ่งทางการตลาด 3. ขยายตลาดให้ครอบคลุมมากขึ้น 4. ให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจสูงสุด เวลา สถานที่ รูปแบบปริมาณ อำนวยความสะดวกในการดำเนินการทางธุรกิจ เกิดประสิทธิภาพในการกระจายสินค้า แนวคิดของระบบช่องทางการจัดจำหน่าย การจัดจำหน่ายช่องทางการจัดจำหน่ายและการกระจายสินค้าเป็นปัจจัยสำคัญต่อความสำเร็จทางการตลาด เป็นการจัดการที่เกี่ยวกับของผู้ผลิต คนกลาง หน่วยงานสนับสนุนกระจายสินค้าและผู้บริโภค อย่างมีประสิทธิภาพ ต้นทุนต่ำ ผู้บริโภคพึงพอใจ และองค์กรการตลาดที่เกี่ยวข้องได้รับผลตอบแทน ในระบบบรรลุเป้าหมายทางการตลาดของแต่ละฝ่าย นักการตลาดต้องมีความเข้าใจบทบาทของช่องทางการจัดจำหน่าย เพื่อจะได้ออกแบบและหาวิธีการช่องทางการจัดจำหน่ายอย่างมีประสิทธิภาพ และต้องเข้าใจพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงของช่องทางการจัดจำหน่ายที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยด้วย การบริหารการจัดการมักเกิดความขัดแย้งขึ้นในกลุ่มคนกลาง เกิดสาเหตุเป้าหมายในการดำเนินธุรกิจเข้ากันไม่ได้ บทบาทและสิทธิประสิทธิภาพไม่ชัดเจน ความแตกต่างในการรับรู้ การขึ้นแก่กันเป็นอย่างมาก วิธีการบริหารจัดการ การจัดนั้นเน้นเป้าหมายร่วมกัน การแลกเปลี่ยนบุคลากร การเข้าเป็นสมาชิกสมาคมการค้า การใช้วิธีทางการทูต การใช้ ไกล่เกลี่ย ปัจจัยที่ใช้ในการพิจารณาคัดเลือกคนกลางทางการตลาดเพื่อกระจายผลิตภัณฑ์ของกิจการไปยังกลุ่มเป้าหมาย 1. ลักษณะ 2. วัตถุประสงค์ 3. จำนวนคนกลาง 4. จำนวนผู้ใช้สินค้า 5. ประเภทสินค้า 6. ลักษณะการซื้อสินค้าของผู้ใช้สินค้า 7. ลักษณะการขายสินค้าคนกลาง 8. ความถี่ในการขายสินค้า 9. ความถี่ในการใช้สินค้าของผู้ใช้สินค้า